สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะ พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นเมนูอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้อง สิพามาแกงผักกวางตุ้งใส่ไก่เนาะค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้ก็คือพริกที่เย้าโขลกไว้นะคะ ก็จะมีหอมแดง กระเทียม พริกแห้ง แล้วก็กะปินะคะ เย้าสิใส่กะปินะคะ พี่น้อง แทนน้ำปลาร้านะคะ ไก่ก็จะเป็นสะโพกไก่ค่ะ พี่น้อง สับไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็สิแกงง่ายๆ สไตล์เย้าคือเก่าค่ะ พี่น้อง มีแค่นี้เลยค่ะ พี่น้อง รับรองว่าแซ่บนะคะ พี่น้องลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะ เมนูนี้บ่ต้องใส่น้ำปลาแดกปลาร้าเลยเด้อค่ะ พี่น้อง ใส่แต่กะปิลงไปแซ่บค่ะ มาหั่นปลาแล้วเปิดเตาแก๊สเด้อค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ ก่อนอื่นค่ะ เอาพริกที่เฮาตำไว้ค่ะ พี่น้อง เอามาผัดให้หอมเลยค่ะ นี่ค่ะ มันจะได้กลิ่นกะปินะคะ พี่น้อง กลิ่นกะปิ กลิ่นกระเทียม หอมแดง ตะไคร้นี่ค่ะ มันจะเฮ็ดให้แบบว่าแกงเฮาหอมน่ากินค่ะ นี่ค่ะ ผัดให้หอมเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ไก่ลงไป คนให้สะดุ้งไฟค่ะ ส่วนไก่ของเฮานะคะ พี่น้อง แนะนำว่าคนให้สะดุ้งไฟก่อนค่อยเติมน้ำเด้อค่ะ แบบนี้เติมน้ำเลยบ่ได้ค่ะ พี่น้อง มันจะคาวเนาะค่ะ ให้ไก่เฮาสุกจักหน้อยหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ หรือถ้าพี่น้องย้านกระทะไหม้นะคะ แนะนำว่าให้เติมน้ำลงไปก่อนค่อยเติมไก่นะคะ พี่น้อง มันค่อยสิบ่แห้งนะคะ แต่เย้าอาศัยความมันของไก่ค่ะ พี่น้อง ก็เลยสิเฮ็ดแบบนี้เลยค่ะ เป็นเมนูที่เย้ามักมักค่ะ พี่น้อง มันสิหอม หอมกะปิ หอม หอมกะปินี่แหละค่ะ พี่น้อง แทนปลาร้า แล้วก็กับผักกวางตุ้งนุ่มๆ นี่ หอมแฮงค่ะ หลังจากไก่พอสะดุ้งแล้วค่ะ พี่น้อง ทีนี้เราเติมน้ำลงไป นี่ค่ะ เติมน้ำลงไปให้พอท่วมค่ะ เมนูนี้เด้อค่ะ พี่น้อง น้ำสิบ่หลายเด้อค่ะ น้ำสิแบบว่าประมาณขลุกขลิกค่ะ พี่น้อง ให้กินกับผักเนาะค่ะ จะบ่แม่นว่าน้ำเป็นน้ำแกงให้ซดเลยค่ะ บ่แม่นเนาะค่ะ ความแซ่บอยู่ที่กะปินี่แหละค่ะ พี่น้อง สิหอม แล้วรสชาติมันสิมีแบบความนัวๆ คล้ายๆ ชูรสค่ะ เวลาปรุงเฮาบ่ต้องปรุงหยังหลายค่ะ พี่น้อง ใส่ผงปรุงรส แล้วก็น้ำปลานิดนึงแค่นั้นเอาอยู่ค่ะ ชูรสบ่ต้องก็ได้ เพราะกะปิเฮาจะมีความนัวความเค็มอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าระวังแน่ว่ากะปิเฮาเค็มอยู่แล้ว อย่าใส่หลายเด้อค่ะ ผงปรุงรสกับน้ำปลานี่เฮาต้องระวังแน่นิดนึงค่ะ เอาละค่ะ หลังจากน้ำเดือดใกล้เริ่มสุกค่ะพี่น้อง เราจะใส่กวางตุ้งลงไปเลย เพราะว่าเฮาสิกินกวางตุ้งแบบเปื่อยๆ เนาะค่ะ เพราะว่าอยู่นี่มีแต่ผู้เฒ่า มีแต่คนฟันบ่ดีค่ะพี่น้อง กวางตุ้งประเภทนี้ค่ะ มันจะแบบว่าแข็งหน่อยนะคะ เฮาต้มให้เปื่อยแหน่จักหน่อยหนึ่งค่ะ ไผสิมีกวางตุ้งดอกก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง ดอกเหลืองๆ แกงแซ่บค่ะ แต่เยาบ่มีเนาะค่ะ ก็เอาเท่าที่เฮามีในบ้าน มันเริ่มเหลืองนะคะพี่น้อง เยาก็เลยมาแกงนะคะ เสียดายมันเนาะค่ะ ซื้อมาเป็นเงินเป็นทองก็เลยสิแกงให้เบิด นี่ค่ะ สีสันน่ากินมากๆ เลยค่ะพี่น้อง เออ บ่กินเลยบ่ นี่ค่ะ กินได้ มันบ่ ผักใส่หรอบ่
ใส่หมดแล้ว พอแล้ว
ป้าลาวต้มสุกี้ไว้ ลาวบ่กล้ากินตอนนี้ เห็นเยาอัดคลิปอยู่นะพี่น้อง บอกให้ลาวกินได้เลย แบบธรรมชาติบ้านๆ เฮานี่แหละค่ะ บ่ต้องอิหยังมากมายค่ะพี่น้องเนาะค่ะ หอมหวนๆ โอ้ เป็นตาแซ่บค่ะพี่น้อง ข้าวสวยฮ้อนๆ เลยค่ะ ตักราดเข้าไปเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เยาจะใส่ผงปรุงรสลงไป เมนูนี้เยาเฮ็ดหลายรอบไปได้พี่น้อง แต่ว่ารอบนี้เยาก็อยากเฮ็ดอีกค่ะ มันก็วนเวียนอยู่สิล่ะค่ะพี่น้อง จักสิเฮ็ดอีหยังกินเนาะค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไป ตามด้วยน้ำปลานิดนึง นี่ค่ะ แล้วก็สำหรับเยามักชูรสค่ะ ต้องใส่จักหน่อยหนึ่ง ส่ำนี้พอค่ะ แล้วก็ขอน้ำตาลทรายสักนิดนึงค่ะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง แซ่บเลยล่ะ เชื่อเยาเด้อค่ะพี่น้อง ใครได้กินนี่ โอ้ย พี่น้องสิฮู้เลยว่ามันหอม หอมกะปิกับหอมปลาร้าเด้อค่ะพี่น้อง มันจะหอมคนละแบบเด้อค่ะ หอมปลาร้านี่มันจะหอมแบบรสแห้งๆ กลิ่นแห้งๆ ค่ะพี่น้อง แต่หอมกะปินี่จะหอมนุ่มนวล หอมจะได้หอมนุ่มนวลพี่น้อง แต่ว่าหอมแบบว่ากลิ่นมันจะบ่แม่นกลิ่นแบบเหม็น เหม็นตึงคือปลาร้าปลาแดกบ้านเฮานะคะพี่น้องนะคะ กลิ่นมันจะนวลๆ หอมๆ อ่อนๆ นะคะพี่น้อง บอกบ่ถูกเนาะค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เฮาก็เคี่ยวไฟอ่อนๆ กลางๆ ไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง จนกว่ากวางตุ้งสิสุกนะคะ สำหรับผู้ใดฟันดีๆ ค่ะพี่น้อง เอาส่ำนี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่ากวางตุ้งแบบนี้มันเหนียว ต้องเอาอีกจักหน่อยหนึ่งค่ะ สีสัน ขอให้เน้นตะไคร้เด้อค่ะ ผู้ใดบ่กินเผ็ดให้เน้นตะไคร้อย่างเดียวเลยค่ะ มันสิเฮ็ดให้น้ำแกงเฮาหอมอีหลีค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ส่วนมากกวางตุ้งนี่นะคะพี่น้องค่ะ เฮาเอามาต้มจังซี่ เอามาผัดกับมันก็จะเหนียวแน่เนาะค่ะ แต่ว่าแนะนำว่าก่อนที่เฮาจะผัดนะคะพี่น้อง เอาไปต้มก่อนนะคะ ต้มหรือลวกจักหน่อยหนึ่งค่ะ ให้มันเปื่อยแล้วค่อยเอามาผัด รับรองว่าแซ่บค่ะ นะคะพี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเคี่ยวไปเรื่อยๆ จนเปื่อย เดี๋ยวจะพามาเบิ่งมาชิมกันต่อจ้ะ พอผักเริ่มเปื่อยพี่น้อง เฮาชิมรสเบิ่งจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ รสชาติมันจะเป็นจั่งใด เห็นสีสันจั่งซี้พี่น้องสิว่าเผ็ดเด้อค่ะ พี่น้อง แซ่บอีหลีเลยค่ะ บ่แม่นว่าใส่ปากแล้วก็แซ่บเลย แบบว่าเฮาเฮ็ดกับข้าวอะ เฮาเฮ็ดกับข้าวมาดนนะคะพี่น้อง เฮาสิฮู้เลยว่าใส่อีหยังจั่งใดแน่ค่ะพี่น้อง อันนี้คือแซ่บเลยค่ะ เนาะค่ะ กำลังพอดีเลยค่ะ กะปิจะหอมหวนๆ แล้วตะไคร้นี่จะหอม อย่าใส่ตะไคร้หลายงวดนี้ค่ะ ใส่ตั้งแต่หัวจนฮอดหางมันเลยค่ะพี่น้อง ฮอดโคน ฮอดรอบใบมันเลยค่ะ เสียดายมัน เอาละค่ะ แค่นี้นะคะพี่น้อง ก็เป็นอันเสร็จค่ะ แกงผักกวางตุ้งใส่ไก่นะคะ เป็นเมนูง่ายๆ แต่เมนูที่แซ่บนะคะพี่น้อง อยากแนะนำว่าให้ลองเฮ็ดตามเยาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง แล้วสิฮู้ว่ามันแซ่บอีหลี มาค่ะ เดี๋ยวเยาสิไปตั้งหม้อถึงแจ้งให้เบิ่งคักๆ ค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง แกงผักกวางตุ้งใส่ไก่ค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ นะคะพี่น้อง เมนูที่เยาดัดแปลงมาค่ะ เมนูนี้บ่ใส่ปลาแดกปลาร้านะคะพี่น้อง ใส่เป็นกะปิแทนค่ะพี่น้อง สำหรับเพื่อนๆ นะคะ ที่บ่กินปลาแดกนะคะ ไม่กินปลาร้าค่ะ เมนูนี้แนะนำเลยค่ะพี่น้อง เมนูนี้แนะนำเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆ ที่บ่มักกินปลาแดกปลาร้านี่ค่ะ ลองเฮ็ดเบิ่งค่ะ เฮ็ดตามเยาเบิ่งเด้อค่ะ ความแซ่บนะคะพี่น้องอยู่ที่กะปิเลยค่ะ มักกะปิมากกะปิน้อยให้ใส่ได้ตามใจเฮาเนาะค่ะ ถ้าบ่มักกินแฮงหลายค่ะพี่น้องก็ใส่ประมาณ 1 ช้อนชา แต่ผู้ใดมักกินแฮงๆ ให้ใส่ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตะไคร้นะคะ ให้เน้นตะไคร้ใส่ไปหัวหนึ่ง หัวใหญ่ๆ หรือสองหัวก็ได้ค่ะ ส่วนบักพริกค่ะพี่น้อง บ่มักเผ็ดก็บ่ต้องใส่หลายนะคะพี่น้อง ส่วนพวกเยานี่กินเผ็ดก็เลยจะออกมาสีสันหน้าตาแบบนี้เนี่ยนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ กำลังแกงใหม่ๆ ฮ้อนๆ นี่ค่ะ กับเกือบครึ่งกระทะหนึ่งนี่แหละค่ะพี่น้อง แต่ว่าเยาใส่กะปิไป 1 ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นไก่เป็นหยังนะคะพี่น้อง เฮ็ดให้ป้ากับน้องลาวกินเนาะค่ะ เป็นง่ายๆ พากันราดข้าวกินกันคนละจานจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง สิบ่ได้มีแบบว่าข้าวกับข้าวหลายอย่างเนาะค่ะ เฮ็ดนี่ เฮ็ดให้หลังบ้านกินนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้ะพี่น้อง บ่มีพี่น้องก็บ่มีเยาในมื้อนี้ค่ะพี่น้อง ขอบคุณกำลังใจหลายๆ ค่ะ เฮ็ดให้แม่เยามีมื้อนี้ได้ค่ะพี่น้อง อีหลีค่ะ แต่ก่อนนี่ท้อแท้ใจค่ะพี่น้อง ผู้ติดตามสามสี่คนค่ะ บืนสู้มาจนฮอดมื้อนี้ค่ะ พี่น้อง ประสบผลสำเร็จถึงสิบ่มาก แต่ว่าก็ก้าวมาได้อีกขั้นหนึ่งนะคะ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่กำลังเฮ็ดนะคะ หรือว่าที่กำลังคิดสิเฮ็ดค่ะ ถ้าคิดซื่อๆ บ่ลงมือทำก็บ่สำเร็จเด้อพี่น้อง คิดแล้วลงมือเฮ็ดเลยค่ะ รับรองว่าได้คือเย้าค่ะ พี่น้องนะคะ มาค่ะ ทีนี้มากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ แกงผักกวางตุ้งใส่ไก่ค่ะ ใส่กะปิแทนปลาร้า แซ่บๆ หอมๆ ด้วยกันจ้า